Oh my god!
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Dandy World นะครับ ผมจะมาเล่น Dandy World ครับ ผมจะเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเล่นเป็นตัวไหน ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาทีมกันนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ผมจะเล่นตัวนี้แทน เล่นยับบาร์ยับบาร์วันนี้ผมป่วยนะครับ ก็เลยเสียงจะไม่ชัดหน่อย ต้องขออภัยด้วย ลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยฟูแล้วก็ผมก็เจอเครื่องแรกครับ ผมก็จะเริ่มปั่นแล้วรอให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา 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 เอาเนี่ยของกูไอสัตว์ What the fuck โห เอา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 ตาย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 โอ้ผมหาของไม่เจอ ตัดไปตอนเสร็จเลยละกัน ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพื่อนปั่นเองผมปั่นไปแค่ครึ่งเดียวเองอ่ะเสียดาย โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนแดนดี้เลยนะครับ ขายได้แย่มากเลยครับ ตัดไปตอนอื่นเลยนะครับ โอ้ย อุ้ยกูเห็นก่อนแท้ๆใครเอามาวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไป ฉันก็รัก เฮ้ยสแคปเฮ้ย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  what the fuck เฮ้ยอีสแคป อืมใจหายวาบ <coughs> ไหนไหนไหน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรของมันอ่ะทำอะไรอ่ะ <coughs> โอ้ยโอ้ยเจอ ดีที่ข้าหลบของเราเยอะ วูสบี ตะโปโรโร หลอดนม ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ หลบไปกันได้ปะ ของผมครับ What the fuck โอเค thank you <coughs> พวกคุณรอขนมจากผมสินะ ผมเข้าใจ เข้าใจ มันมาแล้ว jump I said jump ไปแล้ว โอ้โหของดี เข้ามาแล้วสเปา ก่อนที่คุณจะตาย เออว่าแต่ว่า โอ้โหแต่ไม่ยาก บอได้เรื่องบอได้เรื่องนะครับ บอได้เรื่อง ตัด ตัดไปชั้นอื่นเลยนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก เมื่อกี้ ผมโดน สแคป ตีหลังแล้วผมก็เลื่อนรถพอดีผมสุ่มได้ ยาพอดีเลย ผมก็เลยได้ชุบชีวิตโอ้ยใจหายใจคว่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ผมก็ได้เครื่องแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครจะตายบ้าง แต่ผมนั้นคนนึงไม่ตายละ โอ้ what the fuck แดนดี้ มึงขายเหี้ยอะไรเนี่ย ตัด ไปตอน ชั้น ใหม่เลยนะครับ ผมเจอเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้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 ของดีของดี ของดี ตรงไหนบ้างมีบ้าง เออวันนึงนะครับ ผมตัดไปตอนเสร็จเลยนะคะ ผมเพิ่งวิ่งหนีผีมาครับ เพราะผมเป็นตัวล่อให้เพื่อนเมื่อกี้ ว้าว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 มันเห็นผมอีกแล้วว้าวว้าวว้าวโอเคผมเข้าทันนะครับ ทำไมชื่อนี่ชื่อเชอรี่ เอาเชอรี่ แต่ว่าเป็นคอสโมกันนะ เสียงโคตรแหบ ไม่ได้การละ โอ้ยทำไมมันต้องมาชั้นนี้ด้วยวะ <coughs> ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันสกอตเทป เพื่อช่วยเพื่อนๆ ผมรักสเปากับคอสโมมากเลยครับ เย้ อย่างที่ว่ากัน ตัดไปชั้นใหม่เลยครับ ตอนนี้ผมก็เจอเครื่องแล้วก็มี ตัวไหนไอตัว มีที่รักมาก่อกวนนะครับ โอ้ยสองสามตัว โอ้ โหอย่าเพิ่งมา โอเคครับมันไปแล้วครับ โอ้ ทำไมอ่ะทำไมต้องมาหาผมคนเดียวด้วยผมออกจะน่ารัก <coughs> มันกำลังไปแล้วนะครับผมก็ทยอยทยอยทุย แล้วผมก็ได้ปั่นสักทีครับ โอ้ยยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีฟ้า ตัดไปตอนเสร็จอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดินเข้าหามันอีกโง่เวอร์ เฮ้ย ตรงนี้ล่อยากว่ะ โอเคมันไปแล้วนะครับ โอ้แตง แตงสเปา ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเสียเลือดหนึ่งเลือด What the fuck ขายเหี้ยอะไรเนี่ย ที่ชั้นหกนะแดนดี้ เออเผื่อซื้อโอ้ไม่ ไม่เป็นไรครับผมเผื่อซื้อน้ำโค้ก อย่างที่ว่ากันตัดไปชั้นใหม่แล้วครับ ตอนนี้ค่าเครื่องแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วครับแป๊บนึงนะครับ ค่อยๆปั่นครับ โอ้โหของเกลือ อย่างได้อย่างน้อยได้อันนี้ว่ะ ตัดไปตอนเสร็จนะครับถ้าเจออะไรก็เดี๋ยวผมบอก โอเค ทุกคนช่วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเชี่ย ดีที่ผมล่อได้ดีนะครับ ไม่เป็นไรแต่ผมล่อเองเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าดึงอย่าดึงกูอย่าดึง โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าเอากูมา ขอร้องอย่าเอากูมา โอ้ยแตง แตง แตงสเปา โอ้ เกือบละสเปาแบบว่าไอ้นี่ให้ <coughs> โอ้ย ป่วยโอ้ยตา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 ย ตายแน่ๆผมตายแน่ๆเออจริงด้วย ถ้าผมจบชั้นนี้ก็คือจบเลยนะครับ ผมไม่เก่งหรอกนะ แต่ว่าผมเจอแบบนี้เข้าไป ผมโดนตบ น้องน่ารักค่ะ อยาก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  กุ๊บกุ๊บมากุ๊บมากุ๊บมาหลบด่วน ไม่ใช่นี่ นี่มัน